สวัสดีค่ะวันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Lucy Kawaii ค่ะ
They just don't belong.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเราไม่ได้เจอกันแบบว่านานมากนานมากจริงๆเราเกือบไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วนะคะจริงๆถ้าเรายังตัดคลิปนี้ไม่เสร็จก็อาจจะเป็นเดือนเลยนะคะเพราะว่าเราก็เป็นคนทำงานค่อนข้างช้านะคะไม่ทำหน้าอย่างเงี้ยทำไมเดี๋ยวในวันนี้นะคะเราก็จะมาดูวัฒนาการวิวัฒนาการการพัฒนาการของเราในการวาดรูปนั่นเองค่ะ ไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพแรกในชีวิตเลยนะคะที่เราวาดในพวกแอปมือถือเงี้ยวาดในแบบพวกแบบโปรแกรมแอปอะไรอย่างงี้แล้วกันนะคะแบบเริ่มทำช่องแบบจริงจังแล้วก็แบบว่าวาดรูปอะไรอย่างงี้นะ ภาพแรกนะคะมันก็คือภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่แบบว่าโอ้ยเก่ามากมันอาจจะเบลอนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็หาภาพที่เป็นต้นฉบับไม่ได้นะคะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่ามันพังไปแล้วก็เลยต้องหาใน Google เอามันก็เบลอนิดนึงนะคะคงไม่ว่าอะไรกันเนาะ This is smart con ตัวแรกของฉันนะคะก็เป็นน้องกระต่ายนะตอนแรกยังไม่ใช่ผมแก่นะยังเป็นผมแบบว่าเอ้ยปล่อยผมปิดข้างนึงอะปิดผมข้างนึงเนาะถ้าใครติดตามมาตั้งแต่เริ่มนะคะจะเห็นว่ามาสคอตชุดเรานะคะมันจะค่อนข้างโปรเปลือยเปลือยโป๊นะคะคือมันจะเป็นแค่เสื้อครึ่งตัวนี่แหละค่ะแบบเสื้อครึ่งตัวกางเกงอย่างเงี้ยแล้วก็หัวชมพูตาสีฟ้าอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นรูปตอน 2015 ของเราค่ะ ต่อไปค่ะ2016 ค่ะ 2016 ก็รูปที่ชอบที่สุดเลยนะก็คงจะเป็นรูปนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่ามันสวยสวยมากสวยจริงๆแบบอุ๊ยออร่าพุ่งกระโชนนะคะรูปใน 2016 ก็จะมีตามนี้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอ่ะรูปนี้ก็เป็นรูปที่เราชอบอีกหนึ่งรูปนะคะเพราะว่ามีเราพี่ๆน้องๆนะคะชาว Seven King โอ้โหเก่ามากคุณแม่นี่ก็จะเป็นพี่ซิลพี่เอฟแล้วก็พี่บูมค่ะแล้วก็ It's May นะคะรู้สึกว่ามันสวยมากนะรูปนี้เป็นรูปที่เราชอบมากนะคะแต่ก็คงจะสู้รูปนี้ไม่ได้ค่ะนี่บอกเลยรูปนี้แม่งแบบ number one ตอนนั้นถ้าใครติดตามนะคะมันจะมีแบบช่วงอะไรนะ 2016 นะคะที่เพลงมันมาแรงแบบอะไรบีบมะนาวฆ่างูมันมีอีกรูปนึงที่แบบว่าเราแบบอุ๊ยจะรู้สึกภูมิใจมากแล้วแบบอยากจะอวดชาวบ้านชาวเมืองมากตอนเด็กมันก็แบบอุ๊ยฉันแบบขอขิงนิดนึงแบบอุ๊ยเนี่ยฉันวาดด้วยนิ้วแกดูฉันวาดด้วยนิ้วฉันว่าสวยไหมอะไรแบบนี้ทุกคน จริงๆรูปนี้นะคะมันได้แบบเสื้อมาจากในหนังสือที่เราซื้อมาอ่านนะคะแล้วก็แบบผมเหมือนกันก็เอามาจากหนังสือที่เราอ่านเหมือนกันนะคะส่วนสีก็ออกแบบเองขอขิงนิดนึงก็แบบอุ๊ยฉันว่าสวยมากเมื่อก่อนก็แบบ 2017 ค่ะ 2017 ก็เป็นช่วงที่มาสคอตมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยภายในปีแบบ 2015 16 17 ก็แบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ 2017 ก็จะเป็นมาสคอตตัวนี้นะคะ ซึ่งมาสคอตตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากแต่ถามว่าทำไมเปลี่ยนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันจะมีหลายรูปนะคะที่ในปีนี้เราวาดนะคะ ก็จะมีรูปนี้รูปนี้แล้วก็รูปนี้ชอบสุดก็คงจะเป็นรูปนี้ค่ะรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมัน beauty อะแกการลงสีการลงเงา anatomy มันแบบพัฒนามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อว่าฉันเคยวาดรูปนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ 2018 นะคะ 2018 นะคะ ก็เป็นรูปนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นรูปที่ชอบมากวาดแบบเผาๆแต่ดันออกมาสวยค่ะ พัฒนาการช่วงแบบต้นปีอ่ะมันก็จะเป็นรูปนี้ก่อนค่ะ คือตอนที่เราเนี่ยได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาใหม่ ๆนะคะ เราก็วาดในนั้นมันก็ออกจะวาดยากนิดนึงนะ แต่มันก็ออกมาสวยรูปก็จะเป็นรูปนี้กับรูปนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ชอบมากๆนะคะ Anatomy ก็ดีขึ้นนะคะ การลงแสงลงเงาเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะแบบสวยขึ้นดูละเอียดมากขึ้นนะคะ ความมันก็เนาะ จริงๆมันมีรูปเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราจะยกตัวอย่างมาให้แค่แบบไม่กี่รูปนะ เพราะไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากนะคะ ต่อไปก็ 2019 ของเรานะคะ เป็นปีที่รู้สึกว่าวาดรูปเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันก็มีคนมาสั่งงานนะคะ มันก็แบบต้องเยอะนิดนึง แต่ว่าเราจะไม่ยกตัวอย่างแบบว่าตัวอย่างงานลูกค้ามาให้ดูนะคะเดี๋ยวโดนก๊อปเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ รูปที่ชอบคงหนีไม่พ้นรูปนี้อะค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่เชิงเป็นรูปล่าสุดนะ จริงๆงานลูกค้าอาจจะแบบสวยกว่างานเราด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นมันก็วาดช่วงประมาณกลางปี 2019 นะคะกำลังจะขึ้นปี 2020 นะคะ อย่าลืมติดตามผลงานเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองสเปรย์แพนย่อยๆถ้าไม่ขี้เกียจนะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับการพัฒนาการของเรานะคะ ช้าเร็วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ในการวาดรูปให้เราอ่านด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องพีมบิวตี้บอกวันนี้น้องพีมบิวตี้บล็อกเกอร์นะคะก็จะมารีวิวนะคะนี่นะคะเพื่อนๆเรานะคะเพื่อนกอยค่ะเพื่อนๆวิวนะคะวันนี้นะคะเรามากันที่ ที่ไหนที่แห่งนี้นะคะก็จะแบบนี้นะคะแบบเดินแบบมีความสุขมากเลยนะคะทุกคนเราไปกันต่อเลยนะคะเราไปไม่รู้เราพูดอะไรบ้าง
บอกว่าเราจะไปไหนบอกว่าเราจะไปทำอะไรตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อยู่ที่บางพระค่ะเนี่ยค่ะก็เจอไปต่อเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบมีความสุขนิดนึงนะคะ ก็แบบ
ก็แบบบอกว่าเอ้ยแถวเนี้ยลมเย็นแถวนี้สวยแถวนี้
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แถวนี้ร้อนค่ะ แล้วก็แบบลมก็มีแต่ร้อนมากบ้านหลังนี้สวยจังเลยอ่ะเห็นไหมคะบ้านหลังนี้สวยมากเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนเราแนะนำนะคะถ้าใครอยากมาเก็บขยะมาแล้วนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้โรงเรียนจ้างรถค่ะ แล้วก็นั่งมาไม่ได้เดินแบบนี้มันเหนื่อยมากผมเราคือแตกแล้วใช่ไหมโอเคอุ้ยแอบแต่อ่างแบบเพื่อนวิวนี่เพื่อนวิวนะคะนี่เพื่อนกอย จะเป็นฝาแฝดกัน3คนดินแดนที่ไม่รู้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 
One hour later.
สวัสดีค่ะบิวตี้บล็อกเกอร์กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคนเรามาถึงทะเลแล้วนี่นี่นี่ดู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 นี่มาถึงทะเลแล้วนะคะทุกคนคะเราเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนวิวกับเพื่อนก้อยแล้วค่ะก็กับรายการ DC อ๋อไม่ใช่ PKM ซุยนะคะ EP ที่ 4,329 ล้านนะคะนี่ค่ะเราอยู่ที่ทะเลนะคะอากาศร้อนมากๆเลยค่ะแต่เราก็แบบมีความเย็นๆอยู่นี่นะคะเมื่อกี้นี่ตาขวาแล้วกันกระตุกเลยค่ะทุกคนนี่แบบอัปเดตแบบรู้ทันมากนี่ตาขวากูกระตุกไม่หยุดเลยทุกคน ตาขวากูกระตุกไม่หยุดเลยค่ะที่นั่งเรามองไม่ได้ตกปลานะคะ
ตอนนี้ก็ยังเที่ยวไม่ได้เลยเล่นน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเขากำลังมาบัดน้ำอยู่นะคะแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นนานแค่ไหนนะคะเหมือนจะตุยอะทุกคน
น้ำมันขึ้นแล้ว จะเรียกแล้ว
น้ำตาก็ไม่ใช่
กูมาขาแล้วแหละ
การเอ็กซ์ไซส์อย่างหนึ่ง